ผมชื่อนนท์ ผมเป็นคนอีสานครับ ในหมู่บ้านที่ผมอยู่ก็คือ หมู่บ้านโคกอีดอย รอบๆหมู่บ้านยังมีป่าอยู่ เพราะหมู่บ้านที่ผมอยู่นั้นไกลปืนเที่ยงเลย มีไฟฟ้าเข้ามาถึงก็บุญเท่าไหร่แล้ว น้ำต้องใช้น้ำประปาของหมู่บ้าน โดยวิธีการสูบน้ำใต้ดินขึ้นมา เก็บกักและปล่อยให้ชาวบ้านได้ใช้กัน สวัสดีครับชาว Thaisaranae ทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องราวที่พี่นนท์ที่ผมเจอแกโดยบังเอิญ พี่นนท์ได้เล่าเรื่องน่ากลัวให้ผมฟัง ผมคิดว่ามันน่ากลัวมากเหมือนกันครับ ฝากกดติดตามช่อง Thaisaranae ด้วยนะครับ พร้อมกันแล้ว ตามมาเลยครับ ไอ้นนท์ ไอ้นนท์ เสียงเรียกจากหน้าบ้านของผม มันเป็นไอ้จงกับไอ้กรนั่นเอง มีไรวะ ผมตอบออกไป พวกกูว่าจะมาชวนมึงไปเอาปลาข่อนที่นาของกู ปลาข่อนก็คือปลาที่อยู่ในที่นา แล้วน้ำแห้ง ปลาไม่รู้จะไปไหน เรียกปลาข่อนครับ น้ำยังพอมีอยู่ เราจะใช้วิธีวิทย์ออกให้หมด แล้วก็เก็บเอาปลา ไอ้กรพูด แป๊บ รอกูก่อน กูเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวเดียว ไม่นานผมก็เดินลงมาสมทบกับเพื่อนสองคนที่มันนั่งรออยู่ในแคร่หน้าบ้านของผม ต้องเอาอะไรไปบ้างวะ ผมถาม เอาเรี่ยวเอาแรงไปก็พอ นอกนั้นกูเตรียมไว้หมดแล้ว ข้าวเหนียวนึ่งก็เตรียมไปละ กลับไปหาเอาข้างหน้า ผมพยักหน้า อืม ไปกันเถอะ แม่แม่ ผมจะไปเอาปลาขอนนายก่อนนะแม่ มีเสียงตอบจากแม่มาว่า อย่าทะเลทลายนะลูก พวกผมรับคำ แล้วก็เดินมุ่งหน้าไปที่นาของกร กรชี้ให้ดูแปลงนาขนาดใหญ่แปลงหนึ่ง ติดกับเถียงนาน้อยของมัน ในนั้นมีน้ำอยู่ไม่มาก แต่ถ้าจะจับปลา ก็คงต้องลำบาก ต้องใช้แห ซึ่งเป็นเรื่องยุ่งยาก ดังนั้นแค่ทำขอบกั้นนาอีกฝั่ง แล้วก็ช่วยกันวิทน้ำออก ก็จะจับปลาได้อย่างง่ายดาย ไม่นานน้ำในนาก็แห้ง ปลาข่อนนอนเกลื่อนโคลนไปหมด ส่วนใหญ่เป็นปลาช่อน ปลาหมอ ปลาดุก และปลาหลด แถวบ้านผมเรียกปลาหลดแหลว พวกเราทั้งสามช่วยกันจับปลาไปขังไว้ในกาละมัง แล้วก็ก่อกองไฟขึ้น เพื่อจัดการกับปลาให้เป็นอาหารเย็นของพวกเรา ปลาช่อนสามตัวใหญ่ๆ ก็ถูกหั่นเป็นท่อนๆ เตรียมตัวแกงส้มใส่ใบมะขามกับผักติ้ว ขณะที่พวกเรากำลังแกงปลาใกล้จะสุกอยู่นั้น พวกผมก็ได้ยินเสียงคนร้องเอะอะ ช่วยด้วย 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 เป็นเสียงของผู้ชาย พวกผมมองหน้ากัน และรู้ว่าที่มาของเสียงนั้นไม่น่าจะไกลจากที่พวกผมอยู่ พวกผมยกแกงขึ้นไว้บนเถียงนาน้อย มองหน้ากัน แล้วก็รีบไปทางเสียงที่ได้ยินนั้นอย่างรวดเร็ว เพราะคิดว่าถ้าใครที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ จะได้ทันการ พอผมไปถึงเห็นจักรยานล้มตะแคงอยู่ ตรงถนนทางหลวงชนบทที่ผ่านหน้าหมู่บ้าน จักรยานจะล้มตะแคงอยู่ถนนทางเข้าหมู่บ้านพอดี แต่คนร้องไม่อยู่แล้ว ไม่เจอใคร พวกผมมองหน้ากัน เอาไงดีล่ะ ไม่เห็นมีใครนอกจากจักรยานที่นอนตะแคงอยู่นั่น ลองหาดูรอบๆดูก่อน จงบอก พวกผมเดินหาอยู่นาน ก็ไม่เจออะไรเลย โด กูว่าเรากลับดีกว่าวะ กูหิวแล้ว ไอ้กรพูดขึ้น พอพวกผมจะเดินกลับไปเถียงนาน้อยไอ้กร พวกผมก็ต้องสะดุ้ง เมื่อได้ยินเสียง เออช่วยด้วย เออช่วยด้วย พวกผมมองไปทางเสียงนั้น มองหาที่มาของเสียง ไอ้กรกับไอ้จงก็ถึงกับกระโดดโหยง ทำให้ผมต้องกระโดดตามมัน ตามสัญชาตญาณเลยทีเดียวครับ บนถนนลาดยางมะตอย แบบไม่ตั้งใจจะลาด แค่จะทำให้เสร็จๆไปเท่านั้น เพราะมันดูขรุขระเหลือเกิน พวกผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดสีดำ นอนตะแคงหันหน้าไปอีกทาง ลักษณะเหมือนเธอจะลุกขึ้นไม่ได้ฉะนั้น อ้าว มาได้ไงวะ เดินหาตั้งนานไม่เจอ ไอ้จงพูดขึ้น พวกผมรีบเข้าไปที่ร่างของหญิงสาวที่นอนอยู่นั้น เพื่อช่วยเหลือ แล้วไอ้กรมันก็หยุดอย่างกระทันหัน ทำให้พวกผมสองคนที่มาจากข้างหลังนั้น ชนท้ายกันสนั่น อะไรของมึงวะ ผมกับพี่จงพูดขึ้นเกือบพร้อมกัน ผมเห็นไอ้กรจ้องมองไปข้างหน้า ไม่ได้ตอบพวกผมเลย ชี้มือไปเหมือนอยากให้พวกผมดูเอง พวกผมมองตาม แล้วผมกับไอ้จงก็ร้อง เฮ้ย กระโดดถอยหลังออกมาอย่างรวดเร็ว ไอ้จงเหมือนจะมีสติกว่าทุกคน มันคว้าแขนของผมกับไอ้กรลากถูลู่ถูกัง พาวิ่งกลับไปที่เถียงนาน้อยของมัน เมื่อมาถึงเถียงนาน้อย พวกผมก็พูดขึ้นเกือบพร้อมกันเลยว่า มิน่า ทิ้งจักรยานวิ่งหนีไปเลย ยี ไอ้กรพูดพร้อมทำท่าทางขนลุกขนพองสยองเกล้า พวกมึงเห็นเหมือนกูไหม ไม่รู้เหมือนไม่เหมือน แต่ที่กูเห็นคือ ผู้หญิงหัวขาดนอนอยู่กลางถนน เหมือนกันมะ ไอ้กรพูด กูเห็นหัวกลิ้งหลุนๆอยู่ต่อหน้ากูเลย ส่งยิ้มให้กูอีก ยี่ แต่กูเห็นผู้หญิงหิ้วหัวตัวเองอยู่ ยิ้มหวานให้กูเลยนะเว้ย ยี่ ผมทำท่าเหมือนพวกมัน แต่ไม่ได้แซงทำนะครับ ขนมันลุกจริงๆ คืนนั้นพวกผมกินแกงส้มปลาช่อนแบบไม่อร่อยเลย เพราะหวาดระแวงสิ่งที่พวกผมเห็น ผู้หญิงไม่มีหัวนั้น เหตุการณ์วันนั้นผ่านพ้นไป ชาวบ้านหลายคนเลื่องลือถึงผู้หญิงไม่มีหัว ที่ออกหลอกหลอนผู้คนทางเข้าหมู่บ้าน ชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แต่ก่อนก็ไม่เคยมี แล้วจู่ๆตรงนั้นมีผีผู้หญิงไม่มีหัวอยู่ได้อย่างไร นายบ้านและชาวบ้าน ปรึกษาหารือกันว่าจะทำยังไงดี ตอนแรกชาวบ้านก็แห่หาหมอผีมาปราบ ทุกคนก็เห็นด้วย แต่แทนที่จะปราบสำเร็จ แต่กลับกลายเป็นว่า หมอผีโดนเล่นงานเจียนตาย ต้องให้ญาติมาพากลับไป รักษาตัวอยู่นานกว่าจะหายเป็นปกติ กูก็อยากจะนอนเล่นที่เถียงนาน้อยมึงนะไอ้กร แต่ก็ใกล้กับผู้หญิงไม่มีหัวเหลือเกิน กูไม่อยากเจออีก ช่วงนี้นางยิ่งออกมาบ่อยๆอยู่ด้วย ค่ำคืนจะไม่มีชาวบ้านคนใดออกมาหน้าหมู่บ้านเลย เพราะถ้าออกมาก็จะเจอผีผู้หญิงหัวขาดนั้นทุกครั้ง จนหลายคนที่จับไข้หัวโกรนไป มีทั้งงอกใหม่และผมร่วงไปเลยแบบถาวรก็มี คนที่ไม่รู้เรื่องนี้จากหมู่บ้านอื่น บังเอิญมีธุระมาที่หมู่บ้านนี้ตอนค่ำคืน ก็จะต้องได้วิ่งกระเจิดกระเจิง ขวัญหายไปตามๆกันเลยทีเดียว ข่าวหญิงสาวหัวขาด หรือไม่มีหัว หรือหิ้วหัว ก็ดังกระฉ่อนไปทั่วหมู่บ้านไกลๆอย่างรวดเร็ว ด้วยความเฮี้ยนนี้เอง จึงไม่มีใครผ่านมาบริเวณนั้นอีกเลย ในตอนค่ำมืด เป็นผลให้เดือนกว่าแล้ว ที่ไม่มีใครโดนผีหัวขาดหญิงสาวหลอกอีก ทุกคนก็เบาใจเหมือนกันว่า ไม่ไปให้หลอกเสียอย่าง ก็ทำอะไรพวกเขาไม่ได้ แต่ว่าชาวบ้านคิดผิดครับ ข้างแรมของคืนหนึ่ง ที่บ้านของป้าแหวน ขณะที่ป้าแหวนกับลูกผัวกำลังกินมื้อเย็นกันอย่างเอร็ดอร่อยอยู่นั้น ป้าแหวน ป้าแหวน หน้าบ้านของป้าแหวน ได้มีคนมาเรียกชื่อของป้าแหวน ตอนนั้นป้าแหวนกินข้าวอิ่มพอดี ตอนแรกไอ้จันกับไอ้ใจ จะออกไปดูว่าใครมาร้องเรียก แต่ยายแหวนบอกว่า ข้าอิ่มพอดี เดี๋ยวข้าจะไปบ้วนปากล้างมือ พวกเอ็งกินข้าวต่อไปเถอะนะลูก แล้วแกก็ลุกขึ้นเดินออกไปนอกบ้าน ไม่นานเลย แกก็ร้องกรี๊ดขึ้นมาอย่างสุดเสียง เหมือนมีเสียงล้มตึงลงกลางชานบ้าน ลูกผัวของแกก็รีบวิ่งออกไปดู เห็นแกนอนเป็นลมอยู่ ก็รีบปฐมพยาบาล เอายาดมยาหม่อง นวดทาให้อย่างฉุกละหุก พอฟื้นขึ้นมาแกก็บอก ให้พาแกเข้าบ้านเร็วๆ แล้วก็เล่าเรื่องที่แกเจอให้ลูกผัวฟัง ขณะที่ข้าเปิดประตูออกมา ข้าก็จ้องมองไปทางเสียงเรียกชื่อข้า พอข้าเห็น หัวใจของข้าก็หล่นลงไปอยู่ตาตุ่มเลย หญิงสาวชุดดำหิ้วหัว ยิ้มแฉ่งมาให้ข้า โดยไม่ถามว่าข้าอยากให้ยิ้มให้หรือเปล่า แล้วข้าก็หมดสติไปเลย แล้วหมู่บ้านโคกอีโดยก็ร่ำลือกันถึงผีหัวขาดหญิงสาว ไปร้องเรียกคนออกมาหลอก ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่ตอนนั้นผมคิดว่า หญิงสาวผีหัวขาดตนนี้ เธออาจจะต้องการอะไรสักอย่างเป็นแน่ๆ เพราะคนเฒ่าคนแก่โบราณบอกว่า ถ้าผีหลอกคน แสดงว่าผีตนนั้นต้องการให้คนช่วย เพียงแต่ไม่มีใครรู้ เธอต้องการอะไร เรื่องไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ การเรียกคนมาหลอกมีขึ้นเกือบทุกบ้าน แม้แต่พระเณรที่บวชใหม่ เธอก็ไปเรียก ยกเว้นหลวงตาเจ้าอาวาสที่มันไม่กล้าไปเรียก ทุกคนเริ่มหาของดี ของรักษา เอามาห้อย เอามาแขวนไว้ที่หน้าบ้าน ป้องกันผีมาหลอก แต่ก็ยังไม่วายมีคนมาเรียก พอหนักๆเข้า เหมือนกับว่าทุกบ้านเอาของดีของขลังมาห้อยมาแขวนไว้หน้าบ้าน รั้วบ้าน การไปเรียกคนมาหลอก ก็หายเงียบไปพักหนึ่ง วันโกนกลางเดือนธันวาคม อากาศกำลังหนาวเย็นเลย ชาวบ้านทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องไห้ โหยหวนลอยลม มาจากทางเข้าหมู่บ้าน พร้อมกับเสียง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทุกคนในหมู่บ้านโคกอีโดย ได้ยินอยู่นานเลยทีเดียว รุ่งเช้าทุกคนก็ปรึกษาหารือกันว่า จะต้องแก้ไขเรื่องนี้ มันจะต้องมีเรื่องที่เราคิดไม่ถึง เกิดขึ้นที่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราเป็นแน่ ข้าอยู่มาตั้งแต่เล็กๆจนแก่เฒ่าแล้ว ข้าไม่เคยเห็นผีหัวขาดมาหลอกคนอยู่ตรงนั้นเลย แสดงว่าผีต้องเพิ่งมาอยู่ใหม่ ไม่ใช่มีมาแต่ก่อน ชาวบ้านทุกคนเห็นด้วย เพราะว่าผีหัวขาดหญิงสาวเพิ่งจะมาหลอกหลอนคนห้าหกเดือนที่ผ่านมานี่เอง นายบ้านประชุมชาวบ้านหาทางแก้ไขกัน เพราะถ้ายังมีเหตุการณ์อันน่าสยดสยองอยู่แบบนี้ ในหมู่บ้านคงไม่เป็นอันหลับอันนอนเป็นแน่ๆ คงมีแต่คนหัวล้านหัวโล้น เพราะเป็นไข้หัวโกรนกัน ชาวบ้านพากันเดินทางไปที่วัดประจำหมู่บ้าน เล่าเรื่องที่พวกตนเจอให้หลวงตาฟัง แม้ว่าหลวงตาจะรู้อยู่แล้ว แต่พวกเขาก็ยังเล่า และขอร้องให้หลวงตาช่วยเหลือ ไม่งั้นคงเกิดความเดือดร้อนขึ้นที่หมู่บ้านโคกอีโดยแห่งนี้อย่างแน่นอน เพราะมีหลายครัวเรือนที่ย้ายไปอยู่กับญาติที่หมู่บ้านอื่น และมีอีกหลายครัวเรือนกำลังเตรียมตัวจะไปอยู่ที่อื่นแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นครอบครัวของคนที่เคยเจอหลอกหลอนนั่นเอง หลวงตานั่งทอดถอนใจอยู่ครู่ แล้วท่านก็เอ่ยขึ้นว่า คืนนี้หาชายฉกรรจ์ไปกับท่าน ตรงทางเข้าหมู่บ้าน เอาคนที่ขวัญดีไม่ขี้ขึ้นสมอง เดี๋ยวหลวงตาจะช่วยเอง ให้เตรียมคนไว้สักเก้าสิบคน ให้ทุกคนหาจอบเสียมไว้ด้วย คบใต้คบไฟให้พร้อม เมื่อเข้าใจกันแล้ว ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านเรือนของตน ประมาณทุ่มของวันนั้นเอง นายบ้านและชาวบ้านสามสี่คน ก็เดินลงไปรับหลวงตา ช่วยส่องคบใต้คบไฟ ส่องไฟฉายนำทางให้กับหลวงตา กลัวท่านจะลื่นจะหกล้ม กลุ่มชายฉกรรจ์ที่อาสาไปกับหลวงตามีเก้าคน ในมือมีจอบเสียมกันทุกคน สามในเก้าคนนั้น ก็รวมพวกผมกับเพื่อนเข้าไปด้วย พวกผมเลือกเอาจอบติดมือไปด้วยคนละด้าม เพราะพวกผมคิดว่าจอบนั้นมันเป็นอาวุธได้ นั่นคือความคิดของผมตอนเป็นวัยรุ่นครับ ไม่นานหลวงตาก็นำเดินไปทางเข้าหมู่บ้าน ตอนนั้นน่าจะประมาณสองทุ่มได้ หลวงตาสั่งให้ปูเสื่อที่เตรียมมา แล้วหลวงตาก็ปูอาสนะบนเสื่ออีกที ก่อนจะลงไปนั่งขัดสมาธิ แล้วก็หลับตานิ่ง ไม่นานเลย ทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางอย่างเจ็บปวดของหญิงสาว แล้วก็มีเสียงร้องไห้ แล้วก็มีเสียงร้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทุกคนที่ได้ยิน รวมทั้งพวกผม ถ้าไม่มีหลวงตาอยู่ด้วย รับรองครับ ป่าราบแน่ๆ ทุกหนอ ทรมานหนอ อยากพ้นทุกข์ทรมานนี้ไหม หลวงตาเอ่ยขึ้น ไม่มีเสียงตอบใดๆ มีแค่เสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น หลวงตาจะช่วยให้รอรับบุญ รับสังฆทานอุทิศ ชื่อราตรีใช่ไหม เสียงร้องไห้นั้นดังโหยหวนสะอึกสะอื้น ไม่นานเสียงร้องไห้นั้นก็เงียบหายไป ในคืนนี้ ทุกคนไม่เห็นผู้หญิงหัวขาดตนนี้ ปรากฏตัวขึ้นให้ใครได้เห็น คงได้ยินแต่เสียงร้องไห้ แต่แค่นี้ก็แทบจะฉี่ราดอยู่แล้ว หลายคนคิดเหมือนกันแบบนี้ ไปตามสัปเหร่อมา หลวงตาพูดพร้อมกับหันหน้ามาทางพวกผม ผม ไอ้จง และไอ้กร รีบลุกขึ้น แล้ววิ่งไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานลุงสัปเหร่อของหมู่บ้านก็มาถึง จะให้ทำงานให้หน่อย หลวงตาพูดขึ้น แล้วหลวงตาก็เดินนำทุกคนเข้าไปในพื้นที่โล่ง ฝั่งตรงข้ามกับทางเข้าหมู่บ้าน แล้วพาเดินนำไปที่โพนปลวกใหญ่ ที่มีต้นกระโดนต้นใหญ่ขึ้น อยู่ในโพนปลวกนี้ แล้วสั่งให้ชายฉกรรจ์ช่วยกันขุดบริเวณที่ท่านชี้บอก ไม่นานทุกคนก็เจอกับห่อเสื่อที่ม้วนๆฝังดินอยู่ในบริเวณนั้น เมื่อเอาเสื่อนั้นขึ้นมาแกะออก ทุกคนก็ต้องผงะออกพร้อมกัน บางคนวิ่งไปอ้วกออกมาแบบหมดไส้หมดพุง เพราะทนเห็นภาพอันน่าสยดสยองนั้นไม่ได้ ข้างในเสื่อนั้น เป็นหญิงในชุดสีดำ ไม่มีหัว สิ่งที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็แค่ เศษเนื้อเน่าหนอน และโครงกระดูกติดเนื้อที่เหลืออยู่ไม่เยอะ หลวงพ่อให้สัปเหร่อห่อศพเธอใหม่ ห่างออกมาจากที่ตรงนั้นประมาณห้าก้าว หลวงตาก็ให้ชาวบ้านขุดอีก ไม่นานก็เจอกับถุงพลาสติกสีดำ ห่อบางอย่างอยู่ข้างใน ซึ่งเมื่อนำขึ้นมาแล้ว ชาวบ้านไม่มีใครแกะออกเลย เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นศีรษะของเธออย่างแน่นอน เช้าวันต่อมา ชาวบ้านทุกคนก็มาช่วยกันทำศพให้เธอ โดยการนำของหลวงตา ไม่นานศพของเธอก็ถูกเผาจนเสร็จ งานศพเป็นไปได้ด้วยดี หลวงตาให้นำกระดูกของเธอไปโปรยแม่น้ำในวันพรุ่งนี้เช้า และทำสังฆทานให้กับสาวน้อยที่หลวงตาบอกว่าชื่อราตรี เมื่อทำสังฆทานอุทิศเสร็จ ทุกคนก็ต้องขนลุกซู่ด้วยความปิติ เมื่อมีเสียงหวานใส ดังแว่วมาให้ได้ยินทุกคน สาธุ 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 แล้วเสียงนั้นก็เงียบหายไป ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครเจอเจอกับผีหัวขาดสาวที่ชื่อราตรีอีกเลยครับ หลวงตาบอกว่า เธอโดนคนหลอกมาจากที่อื่นแล้วก็ฆ่าเธอตาย เอาศพของเธอฝังไว้ตรงนั้น ด้วยความทุกข์ทรมาน อยากจะหาหนทางไปในทางที่ดีกว่า แต่ไปไหนไม่ได้ อยากบอกชาวบ้าน แต่คนที่เห็นก็จะพากันวิ่งป่าราบเพราะกลัว จนหลวงตายื่นมือเข้ามาช่วย เธอจึงได้พบเห็นทางสว่าง ทางไปของเธอในที่สุด ขอบคุณพี่นนท์ที่เล่าเรื่องน่ากลัวน่ากลัวนี้ให้ผมฟังนะครับ คลิปหน้าถ้ามีเรื่องน่ากลัวน่ากลัวจากพี่ๆหรือเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านมาเล่าให้ผมฟัง ผมจะนำมาเล่าในช่อง Thaisaranae ให้ฟังกันอีกนะครับ ให้กำลังใจช่อง Thaisaranae กดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ